สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวกับสำนักข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ครับก็จะพาท่านผู้ชมมาชมครับเบิ่งในกิจกรรมบรรยากาศในวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับที่จังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นจัดขึ้นในยามเช้านี้ครับโดยก็มีหลายวัดที่จัดครับตามบุญตักบาตรมีวัดสำราญนิเวศนะครับวัดสะเกตวัดอำนาจวัดเทพมงคลนี่ครับในยามค่ำคืนนี่ครับก็มีประชาชนก็ได้ครับมาเวียนเทียนที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญเฮาปีนี้เพิ่นก็บ่ได้จัดกิจกรรมหม่องนี้แต่ว่าก็มีประชาชนครับหลั่งไหลมาครับเวียนเทียนครับโดยมีสำนักงานเทศบาลเมืองอำนาจเจริญนำโดยครับนายณัฐพงษ์ตั้งสุกุลกุลพัฒน์นี่ครับเพิ่นก็ได้มอบหมายให้สทเอ่อมีสทวิทยาไตยมูลมีครับของบำรุงสามีคุณทยะครับก็มาอ่าครับประชาสัมพันธ์บริการพี่บริการน้องมีดอกไม้ธูปเทียนนี่ครับแต่ประชาชนก็ได้อ่าครับมาร่วมนี่ครับเวียนเทียนครับก็สร้างความประทับใจให้กับประชาชนเป็นอย่างยิ่งซึ่งประชาชนก็มาจากหลายหม่องครับหลายที่ครับบางท่านก็มาที่เว้นครับเวียนเทียนเบิดมือแต่ยามค่ำนี่ก็มีเอ่อหลายครับกับผู้ไปผู้มาครับนี่ก็ ร่วมเรียกกันหลายเติบครับนี่ผู้สื่อข่าวก็ได้สังเกตเห็นว่าครับนี่กับประชาชนเฮาก็ ครับในวันอาสาฬหบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่เอ่อครับมีพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์วันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระมงคลมิ่งเมือง